记得จำได้ 季节ฤดูกาล 记得จำได้ 季节ฤดูกาล 家บ้าน 检查ตรวจสอบ 检查ตรงนี้ขีดแบบนี้นะคะ ตรวจสอบ ต่อมานะคะเราก็ทวนศัพท์ ตรวจสอบ 检查季节ฤดูกาล 家บ้าน 记得จำได้ โอเค เราสะกดอีกทีหนึ่ง จีจีชี่อินจีเตอเอเตอ นะอันนี้สะกดแบบจู้อิน นี่สะกดแบบพินอิน G E G ชี่อินจี G E I J หยางอินเจีย เจียเจียหยางอินเจียโอเค เราจะได้เก่งทั้งสองแบบ เจียเจีย 检查 G E N 检上อินเจียน ถ้าจะสะกดพินอินก็พินอินทั้งหมด แต่ครูปุ้ยก็คือใช้วิธีการ test สมองซ้ายขวานะคะครูปุ้ยจะสะกดตัวหนึ่งพินอินตัวหนึ่งเป็นจู้อินนะคะ ชื่ออาชาหยางอินชา โอเค ได้ละ วันนี้เราก็ได้一二三四五ได้ศัพท์อยู่ 5 คำ แต่ที่ครูปุ้ยไวกว่านั้นคือครูปุ้ยใช้วิธีท่องจากหน้าเพจแบบนี้นะคะ 1 เพจของตัวแบบเรียน HKT นะคะครูปุ้ยก็จะท่องว่า 记得จำได้ 季节ฤดูกาล 家บ้าน 检查ตรวจสอบ 见面พบเจอ 健康แข็งแรง 件ตัวชิ้น 简单ง่าย 讲พูดเล่า เจ๋าหน่วยเงินของจีน เจ๋าเท้า เจียวเรียก 教室ห้องเรียน 结束จบสิ้น สิ้นสุด 结婚แต่งงาน 街道ถนน เจียรับ 节目รายการ 节日เทศกาล จีเจียพี่สาวเนี่ยค่ะ แล้วก็วันหนึ่งคุณผู้จะท่องได้ทั้งหมดเท่ากี่ตัวเนี่ย一二三四五六七八九十十一十二十三十四十五十六十八十九19 20 21ประมาณ21ถึง22นะคะ ตัวเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นลองดูว่า HSK3 นะคะ แบบเรียนนี้มีประโยชน์สำหรับเรายังไง ก็สั่งไปที่ lineOA @456mbxu คุ้มมากนะคะ ต้องท่องแบบนี้ ถามว่าลิงก์เหล่านี้เสียงเหล่านี้มีให้ไหม มีให้นะคะ ซึ่งจะเป็นลิงก์เสียงตั้งแต่ตอนเริ่มทำหนังสือใหม่ๆเลยนะคะ คุ้มค่ามาก @456mbxu สามารถเอาไปทำเทสเอง เอาไปนั่งฝึกเองนะคะ ทั้งเขียนทั้งอ่านทั้งท่อง ยังไงก็จำได้ วันนี้ครูปุ้ยใจเจียน คัดจีนเครือปุ้ยครูปุ้ยใจเจียน